สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่บัวนะคะ ลงอ่างครับโอ้ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ โอ้โหพี่บัวชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ดูนะคะ นอนเฝ้าอ่างแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยถูกใจค่ะถูกใจพี่บัวนะคะ ดูนะคะ น้ำเย็นฉ่ำนะคะ น้ำใสๆนะคะแม่ขา โอ้โห เคลิ้มเลยนะคะ พี่บัวเคลิ้มดูน้องเล็กนะคะ อยากมาเล่นกับพี่บัวนะคะ <laughs> โอ้โห ถูกใจผู้บ่าวเลยนะคะ น้ำเย็นฉ่ำเลยนะคะ แม่จ๋าดูนะคะ นอนแช่เลยนะคะ พี่บัวของเรานอนแช่อ่างเลย โอ้โหถูกใจถูกใจนี่พี่บัวบอกว่าชอบมากเลยพ่อพาผมลงอ่างบ่อยๆนะครับนี่ดูนะคะโอ้โหโชว์หล่อโชว์งานหล่อๆนะคะ นี่ ไม่เล่นแรงนะคะ สังเกตดูว่าพี่บัวจะไม่เล่นแรงนะคะ จะทนุถนอมนะคะ งาของตัวเองนะคะ บางเชือกนี่คือจะทิ่มจะแทงนะคะ แต่พี่บัวของเราจะเล่นแบบสุขุมมากดูนะคะ นอนให้คุณพ่อขัดผิวนะคะโอ้ยผู้บ่าว นานๆจะได้ลงอ่างน้องนะคะ <laughs> ผมขอแช่นานๆนะครับนี่พี่บัวบอกว่าขอแช่นานๆหน่อยนะ ดูนะคะ เล่นแบบถนอมนะคะ ถนอมงามากนะคะ พี่บัว โอ้โหดูผู้บ่าวนะคะ โอ้ยจำมั่มนะคะ <laughs> ใกล้ตกมันหรือเปล่าเนี่ยผู้บ่าวของเรานะคะ สุดหล่อแห่งบ้านเปี่ยมสุขนะคะ โอ้โหถูกใจครับถูกใจพี่บัวบอกว่าถูกใจ ดูนะคะ สังเกตว่าพี่บัวจะไม่ใช้งานะคะ ให้โดนสัมผัสกับพื้นซีเมนต์เลยนะคะ ดูนะคะ โอ้โหผู้บ่าวอยากมุดน้ำ <laughs> โอ้โหชอบใจใหญ่เลยดูนะคะ มียิ้มด้วยนะคะ พี่บัวยิ้มถูกใจเลยนะคะ โอ้โหฉีกยิ้มเบาๆนะคะ ได้แช่นะคะ ได้แช่อ่างของน้อง โอ้โหดูแววตาฉ่ำเลยนะคะ แม่ขาดูนะคะ ได้เล่นน้ำแบบสบายใจเย็นฉ่ำชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ วันนี้ โอ้โหดูนะคะแววตาฉ่ำเลยดูน้องเล็ก <laughs> อยากลงอ่างเหมือนกันนะคะตอนนี้ขอคิวพี่บัวก่อนครับให้พี่บัวแบ่งพี่บัวเล่นมั่งลูก ผู้บ่าวเก๊กหล่อนะคะ โอ้โอ้ <laughs> คุณแม่เสียวนะคะกลัวน้องจะเอางาไปดันกับพื้นซีเมนต์เนาะขอบกำแพงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ งาของเขาเสียหายนะคะสึกเลยนะคะมันจะเป็นสึกจะกร่อนเลยนะคะแม่ขา ตอนนี้คุณพ่อบอกว่าพอแล้วพอแล้วนะคะผู้บ่าวของเรา รุ่นนี้ไม่ต้องออกทางบันไดนะคะรุ่นนี้ไม่ต้องออกทางบันไดนะคะข้ามกำแพงอย่างเดียวนะคะดูนะคะ <laughs> โอ้ตกลงพี่บัว ขึ้นบันไดนะคะขึ้นบันไดค่ะ นึกว่าจะข้ามกำแพงนะคะพี่บัวบอกว่าขอขึ้นบันไดดีกว่านะคะ ขึ้นลงแบบนิ่มๆนะคะอ่ะมาต่อนะคะที่คิวพี่บัวทองบ้างนะคะตอนนี้โอ้โหตัวแดงทั้งตัวแล้วพี่บัวทองคนสวยของเรานะคะ อากาศร้อนๆนะคะเล่นน้ำเย็นฉ่ำๆนะคะ ชุ่มฉ่ำไปเลยดูนะคะตัวแดงน้ำของเราก็จะเปลี่ยนสีแล้วทีนี้นะคะคุณพ่อไม่ยอมล้างน้องก่อนนะคะ โอ้ยหนอผู้สาวนี่ข้ามกำแพงเลยนะคะ พี่สาวสุดสวยนะคะพี่บัวทองบอกว่าบันไดชิวๆนะคะรุ่นนี้นะคะโอ้โหดูได้เล่นนะคะโอ้โหโอ้โหถูกใจเลยลงอ่างถูกใจพี่บัวทองเลยนะคะ หาท่าก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนเตื้องนี้แช่อ่างสบายใจฉ่ำเลยดูนะคะ น้ำของเราก็จะเป็นสีขุ่นแล้วนะคะเริ่มขุ่นแล้วเพราะว่าพี่บัวทองลงมาดินเต็มตัวมาเลยนะคะ โอ้โหเล่นแรงเหมือนกันนะคะเนี่ยพี่บัวทอง <laughs> โอ้ยอยากเป็นเด็กอีกครั้งดูนะคะเฮ้ยขอแช่อ่างนานๆหน่อยนะน้องพลอยนะดูนะคะโอ้โหโอ้โห ถูกใจเลยนะคะพี่บัวทองคนสวยนะคะโอ้โหดูแววตา ได้แช่อ่างนะคะเด็กๆนะคะ อ่างหันษาจริงๆนะคะอ่างของน้องพลอยนี่มีประโยชน์กับทุกเชือกเลยนะคะยกเว้นคุณแม่นะคะคุณแม่เคยคุณแม่บอกเงินนะคะเคยพามาลงนะคะแต่นางไม่ยอมลงนะคะ คุณแม่เขาเล่นอยู่ นอกสระนะคะจะใช้งวงดูดน้ำแล้วก็พ่นใส่ตัวนะคะนางไม่ลงนะคะ โอ้โหนี่ถูกใจนะคะพี่บัวทองใหญ่เลยดูนะคะ <laughs> เอ้ยสนุกใช่ไหมล่ะสนุก เจอพี่ตูพี่ตู <laughs> ดูนะคะ ความสุขนะคะ หาได้ที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะแม่จ๋าดูนะคะโอ้โหนี่ชุ่มฉ่ำเลยโอ้โหดูน้ำพอง โอ้โหดูนะคะผู้สาวเล่นน้ำนะคะแม่จ๋า เออโอ้ยเปียกกองแม่เลยเปียกกองแม่เลย พี่ตูบเข้าไปแล้วลูกดูนะคะ หูกลางเลยนะคะ เจอพี่ตูบนะคะ เด็กๆของเราทุกเชือกนะคะ จะกลัวพี่ตูบนะคะ โอ้ยน้ำขุ่นแล้วลูกดูสิ เปลี่ยนสีทันทีเลยนะคะ พี่บัวทองลงมานี้ตอนพี่บัวเล่นยังใสอยู่นะคะ โอ้โห พี่บัวทองเข้ามาเท่านั้นแหละแม่จ๋าดูนะคะ โอ้โหหนูสนุกค่ะ โอ้โหดูนะคะ ทั้งถูทั้งไถนะคะ พี่บัวทองบอกว่าสนุกมากๆเลยนี่นะคะ ดูแววตานะคะโอ้โหมีความสุขค่ะ มีความสุขค่ะนี่ โอ้โหดูแววตานะคะแม่จ๋า ฉ่ำเลยนะคะ ได้ลงเล่นน้ำนะคะ <laughs> น้ำเปลี่ยนสีทันทีเลยพี่บัวทองนี่โอ้โหมีเตะโอ้โหโอ้โหดูนะคะ โอ้โหโอ้โห อ่ะเต็มที่เลยจ้าลูกสาว โอ้โหหมุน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 ก่อนหมุนก่อน อ่ะดูนะคะ ความสุขนะคะ เออเหอะถูกใจนะคะทำไมหนูไม่มุดน้ำหน่อยลูกดูสิดินยังติดอยู่ข้างหน้าเยอะแยะเลยหน้าผากอ่ะ โอ้โหโอ้ขอถูก่อนแล้วกันดูนะคะ ได้ถูได้นวดไปในตัวเลยนะคะแม่จ๋า โอ้โห ดินเต็มตัวเลยนะคะ พี่บ่อทองลงมานะคะ น้ำเลยเปลี่ยนสีทันทีเลยจ้ะแม่จ๋าจากน้ำใสๆนะคะ ตอนนี้เป็นสีแดงแล้วจ้ะ <laughs> โอ้ยพี่บ่อทองคนสวย โอ้โหถูกใจนะคะ ลงอ่างนะคะ เด็กๆลงอ่างจะมีความสุขทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชือกไหน ดูน้องพลอยบอกว่าอยากเล่นแล้ว อยากเล่นแล้วดูนะคะ โอ้ยอยากลงอ่างเหมือนกัน อยากลงอ่างเหมือนกัน โอ้โหดูนะคะ เอ้ยเอ้ยมาเร็วๆหน่อยพ่อเอาหนูลงทีเอาหนูลงทีดูนะคะ นางไม่พอใจแล้วนะคะ เห็นพี่เขาเล่นนะคะ โอ้โหต่อไปจะเป็นคิวน้องพลอยจ้าใจเย็นๆลูกให้พี่เขาเล่นก่อน หนูเล่นทุกวันนะคะ วันละ2 ถึง 3 รอบนะคะ ลงอ่างนะคะ พี่ๆเขานี่นานๆนะคะ บางเชือกก็เป็นอาทิตย์ได้ลง1 ครั้งนะคะ แต่จะอาบสายยางให้น้องทุกวันนะคะ แต่ว่าลงอ่างก็จะเป็นสิทธิ์ของน้องพลอยได้ลงกว่าเพื่อน ได้ลงเยอะกว่าเพื่อนนะคะ มุมอร่อยนะคะ ตรงนี้มุมอร่อยไม่ว่าจะเป็นน้องพลอยนะคะ ลงมาก็จะเป็นมุมนี้นะคะ มุมอร่อย ดูปากเคี้ยวนะคะเออพี่สาวสุดสวย ฉ่ำเลยนะคะ ตานี่ฉ่ำเลยแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะแม่เล่นน้ำไปด้วยกินไปด้วยนะคะ โอ้โหดูนะคะ ใบอะไรนี่ผักอะไรเนาะใบตำลึงหรือเปล่าเครือตำลึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดูนะคะ เล่นใหญ่เลยโอ้โหสนุกค่ะสนุก <laughs> ลืมไปเลยว่าหนูเป็นสาวแล้วนะคะ ดูนะคะ เห็นน้องเล่นนะคะ สงสัยนางก็คงจะอยากเล่นเหมือนกันนะคะ เวลาน้องบ่อพลอยลงอ่างนะคะ น้องพลอยก็จะมีความสุขนะคะ ทุกครั้งเวลาลงอ่างนะคะแม่จ๋า ดูนะคะเออว่าสายตานี่ฉ่ำเลยนะคะ พี่บัวทอง อ่ะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอย Family นะคะ พอเร็วๆหน่อยหนูอยากลงอ่างแล้วพ่อทางโน้นนะคะ เจ้าของอ่างนะคะ <laughs> พี่บัวทองได้พอแล้วพอแล้วน้องพลอยดูนะคะนางไม่พอใจดูนะคะ นางไม่พอใจโอ้โหดูนะคะ แสดงอาการแบบเห็นชัดเจนมากนะคะแม่ขาโอ้โหงอนคุณพ่อแล้วนะคะ ไม่พาลงอ่าง อิจฉาพี่บัวทองนะคะ เห็นพี่บัวทองแช่อ่างตัวเองนะคะ โอ้ยแบ่งพี่เขาหน่อยลูก โอ้โห ดูนะคะ นางไม่พอใจดูนะคะ <laughs> งอนคุณพ่อแล้ว โอ้ยดูนะคะ โอ้โหอยากลงอ่างเหมือนกันหนูก็เลยแช่ดินซะเลยนะคะ ดูนะคะ <laughs> งอนคุณพ่อตุ๊บป่องแล้วนู่นดูนะคะหงายท้องหงายหลังแล้วนะคะแม่จ๋าโอ้ยดูนะคะ นางไม่พอใจ <laughs> น้องพลอยไม่พอใจ โอ้โหเดี๋ยวคิวหนูลูกใจเย็นๆค่ะให้พี่เขาเล่นก่อนลูกอะ พี่บัวทองพอหรือยังจ๊ะมาต่อไปจะเป็นคิวน้องบ้าง เจ้าของอ่างอยากลงแล้วโอ้พี่บัวทองไม่ยอมนะคะ <laughs> พี่บัวทองบอกว่ายังไม่จุใจเลยพ่อดูนะคะ โอ้โห ชวนออกซะแล้วแหมหนูยังเล่นไม่พอใจเลยนะคะ เรียกหนูออกแล้วเนี่ย เจ้าของอ่างเขาห่วงนะลูกอ่ะแบ่งน้องเล่นบ้างนะคะ โอ้โหขายาวๆนะคะ ดูนะคะ ไปหาน้องเลยนะคะ โอ้สนุกมากนะคะ ไปบอกพี่น้องพลอยนะคะ โอ้โหพี่เล่นอ่างน้องสนุกมากเลยดูนะคะโอ้โห โอ้โหดูนะคะ นึกว่าจะงอนพี่นะคะ ไม่งอนนะคะ พี่เข้าไปปลอบเบาๆนะคะ โอ้สบายมากเล่นอ่างน้องพลอยสนุกมากเลย <laughs> อ่ะต่อไปจะเป็นคิวน้องเล็กนะคะอ้อนแล้วนะคะ คุณพ่อต้องพาลงอ่างด่วนค่ะ นี่นะคะ มาถึงคิวน้องเล็กแล้วนะคะ คิวน้องเล็กของเรานะคะ โอ้โห มุมโปรดเลยนะคะ มุมนี้มุมโปรดเลยนะคะแม่จ๋า โอ้โหถูกใจนะคะ น้ำโอ้ น้ำหนูมันก็จะเปลี่ยนสีอีกแล้วนะคะ แต่ละเชือกลงมามีแต่เอาดินลงเข้าอ่างเลยนะคะ ดูนะคะ เด็กหญิงหมอพอเห็นแต่พุงตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะคะ <laughs> โอ้ยเล่นแบบมีความสุขจริงๆเลยลูกดูนะคะ น่าเอ็นดูที่สุดเลยนะคะ ดูนะคะ ปากก็ยังไม่ยอมหยุดเคี้ยวนะคะ ไม่รู้กินอะไรนะคะ อร่อยจังเลยนะคะ ดูนะคะ เออสายตานี่ฉ่ำเลยนะคะแม่จ๋าสนุกจังเลยพ่อ ถูถูขัดขัดถูถูขัดขัดนะ โอ้โหคุณพ่อขัดผิวให้น้องนะคะ น่าจะเป็นใบ สะเดานะคะขัดให้ผิวน้องดำนะคะอาจจะเป็น ดำขลับนะคะใบสะเดานะคะแม่จ๋าดูนะคะคุณพ่อขัดนะคะขัดผิวให้เรากับลูกสาวนะคะ โอ้โหถูกใจน้องพลอยสิคะ โอ้โห ผิวน้องจะได้สวยๆนะคะแม่จ๋าคอยดูนะคะผิวน้องจะดำเมี่ยมดำขลับเลยนะคะ โอ้โหดูนะคะ เอาใจลูกสาวนะคะคนเล็กนะคะ เป็นใบสะเดานะคะ มาขัดผิวขัดตัวนะคะให้กับน้องนะคะ ถูกใจสิคะมีคนถูคนขัดให้นะคะ อ่ะ แช่ได้หรือยังแช่ได้หรือยังดูนะคะขัดให้ลูกสาวใหญ่เลยพ่อควานนะคะ อ่ะพอแล้วเหรอลูก ไม่เล่นอีกเหรอคะ พอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ โอ้โหดูนะคะ ดูนะคะ มีความสุขจังเลย จะเล่นต่อหรือพอสำนีนี่ฮะ จะพอหรือยังลูก ยังไม่พอนะคะ ดูนะคะ โอ้โห โอ้นี่ ดูนะคะ แผนกถูก็ถูไปนะคะ โอ้โห <laughs> ขัดผิวให้ลูกสาวนะคะกลัวลูกสาวผิวไม่สวยดูนะคะ เป็นใบสะเดานะคะแม่จ๋า ผิวนางสวยมากดูนะคะ เนื้อหนังมังสานี่เป็นชั้นๆแล้วนะคะแม่จ๋า หมูน้อยสามชั้นนะคะ <laughs> ช้างน้อยสามชั้นนะคะไม่ใช่หมูน้อยสามช้างน้อยสามชั้นแล้วนะคะ <laughs> ผิวออร่าเลยนะคะออร่าเลย ดูนะคะ เออ ถูกใจเด็กหญิงบ่อพลอยเลยนะคะดูนะคะ <laughs> น้ำเปลี่ยนสีเลยไม่ว่าจะเป็นพี่บัวทองนะคะน้องบ่อพลอยนะคะเอาดินลงเต็มอ่างเลยนะคะ โอ้โหดูมุดน้ำได้นานจริงๆ สนุกใหญ่เลยวันนี้3เชือกนะคะลงแช่อ่างนะคะพี่บัวเชือกแรกนะคะ ก็จะเป็นพี่บัวทองเชือกที่2นะคะเชือกสุดท้ายก็จะเป็นน้องเล็กนะคะ น้องบัวพลอยนะคะ โอ้โหทั้งถูทั้งขัดดูนะคะกลัวลูกสาวผิวไม่สวยนะคะ เป็นใบสะเดานะคะมาขัดผิวให้น้อง โอ้ยกลัวลูกสาวไม่สวยนะคะ เอามุดน้ำอีกลูกมุดน้ำอีกค่ะเอาเร็ว มุดน้ำอีกรอบมา เออโหนี่เออโหมุดก็ต้องมุดนี่นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพักความน่ารักนะคะของน้องบัวพลอยนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาดูนะคะ มีความสุขทุกครั้งค่ะแม่อ่ะลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ